สวัสดีเจ้า วันนี้จะมาทำบัวลอยไข่หวานนะเจ้า แต่เป๋นแป้งบัวลอยแบบสำเร็จตี้ซื้อมาแล้ว เพราะว่าบ่มีเวลาปั้นแป้งคนเดียว เดี๋ยวเฮามาเริ่มวิธีก๋านทำเลยเนาะ อันนี้ก็บ่มีหยังนักเนาะ จะตั้งน้ำหื้อมันเดือดก่อน แล้วจากนั้นก็ค่อยเอาแป้งใส่ลงไป หื้อมันสุก ต๋อนนี้น้ำก็เดือดดีแล้วนะเจ้า แล้วเฮาก็ใส่แป้งลงไปเลย นี่แป้ง ใส่แป้งลงไปแล้ว แล้วเฮาก็ก๋นหื้อมันแตกกั๋น นี่ จากนั้นเฮาก็รอแป้ง ถ้าแป้งมันลอยก็ถือว่าแป้งมันสุก ส่วนอันนี้ก็เป๋นแป้งตี้สุกดีแล้ว ก็เอามานอกน้ำเย็นไว้ เคี่ยวน้ำกะทิพร้อมใส่ใบเตยลงไป ใส่ไข่ลงไปแล้ว ไข่เป็ด เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า บัวลอยไข่หวาน นี่ สีสันสวยงาม รสชาติหอมมัน